เบื้องหลังการเจรจาหยุดยิงที่มาเลเซีย มันมีเรื่องราวที่ซับซ้อนและสกปรกกว่าที่เราคิด โดยเฉพาะบทบาทของโดนัลด์ทรัมป์ที่ดูเหมือนจะโผล่เข้ามาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย แต่ความจริงก็คือฮุนมาเน็ตเป็นคนโทรหาทรัมป์ก่อน ซึ่งเรื่องนี้มันย้อนแย้งกับท่าทีของกัมพูชาก่อนหน้านี้ ที่ปฏิเสธข้อเสนอของจีนที่จะเข้ามาเป็นคนกลาง นี่คือการหักหลังจีน แล้วลากอเมริกาเข้ามาแทนอย่างชัดเจน และถ้าเรามองย้อนกลับไป เหตุการณ์ทั้งหมดนี้มันดูเหมือนจะเป็นการจัดฉากที่ถูกวางแผนมาอย่างดี มันต่อเนื่องมาจากดีลรังกาวีก่อน ที่คุณทักษิณจะกลับประเทศ หลังจากนั้นไม่นาน คุณทักษิณก็ได้ออกมาพูดอย่างหนักแน่นว่า ผลประโยชน์ในพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล ควรจะแบ่งกัน ห้าสิบ ห้าสิบ ซึ่งฮุนมาเน็ตก็รีบรับลูกทันที ก่อนที่ฮุนเซนจะเริ่มออกมาด่าทอคุณทักษิณอย่างสาดเสียเทเสีย แล้วก็ตามมาด้วยการสร้างสถานการณ์ที่ชายแดน จนเกิดการปะทะกันขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม และในช่วงเวลาที่กองทัพไทยกำลังได้เปรียบ ขับไล่ทหารเขมรจนแตกพ่าย ทันใดนั้น ทรัมป์ก็โทรมาสั่งให้หยุด แล้วอันวาอิบราฮิมซึ่งเป็นที่ปรึกษาของคุณทักษิณก็รีบรับลูก จัดการประชุมเจรจาขึ้นมาทันที และผลลัพธ์ของการประชุมก็คือ การหยุดยิงแบบไม่มีเงื่อนไขคำว่าหยุดยิงแบบไม่มีเงื่อนไขนี่แหละครับ คือสิ่งที่อันตรายที่สุด เพราะมันหมายความว่าหลังเที่ยงคืน ใครยึดตรงไหนได้ ก็จะอยู่ตรงนั้นไปเลย นี่คือเหตุผลว่าทำไมในคืนนั้นถึงมีการสู้รบกันอย่างหนัก และทำไมฮุนเซนถึงต้องทุ่มไพ่ใบสุดท้าย ส่งหน่วยรบพิเศษ บี เอช คิว ที่ไม่เคยรบชายแดนลงมาเสี่ยงตาย ก็เพราะเขาหวังว่าจะยึดพื้นที่ให้ได้มากที่สุด เพื่อจะได้เปรียบบนโต๊ะเจรจา แต่เหตุการณ์มันกลับพลิกผัน เพราะแทนที่กัมพูชาจะได้เปรียบ กลับกลายเป็นว่ากองทัพไทยสามารถยึดพื้นที่คืนมาได้ถึง สิบเอ็ด จุด นี่คือสิ่งที่ทำให้แผนการของพวกเขาพังไม่เป็นท่า และมันก็ยิ่งทำให้การที่ทรัมป์โทรมาสั่งให้เราหยุดในตอนที่เรากำลังได้เปรียบ มันก็ดูน่าสงสัยมากยิ่งขึ้น เพราะการหยุดยิงในตอนนี้ มันเท่ากับเป็นการเปิดโอกาสให้เขมรได้ฟื้นฟูกำลังและปรับแผนใหม่ ทั้งหมดนี้คือเกมการเมืองที่สกปรก ที่พยายามจะสร้างความขัดแย้ง เพื่อลากไปสู่โต๊ะเจรจาที่ตัวเองได้เปรียบ แต่สุดท้ายก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับความแข็งแกร่งของกองทัพไทย และถึงแม้จะมีการจับมือกันบนเวทีโลก แต่เราจะไว้ใจพวกเขาได้อย่างไร ในเมื่อมีประวัติศาสตร์ยืนยันว่าเขมรละเมิดข้อตกลงกับไทยมาแล้วมากกว่า หกร้อย ครั้ง คุณเชื่อไหมว่า เหตุการณ์ทั้งหมดนี้คือการจัดฉาก และคุณคิดว่าการแทรกแซงของทรัมป์มีเบื้องลึกเบื้องหลังมากกว่าที่เราเห็นหรือไม่ คอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม ช่องตามกระแส Podcast สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ